ครับผมอันนี้จะเป็นผ้ายันต์ รุ่นแบบต่อไปนะครับอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นผ้ายันต์แบบที่ห้า นะครับ สี่ห้า แบบที่หกครับแบบที่หกนะครับแบบที่หก นะครับ จะเห็นว่า ตัวองค์พญาเขาคำเนี่ยนะครับจะอยู่ด้านบนจากจากตรงกลางจากพิมพ์ที่จะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ จะอยู่ด้านบน นะครับแล้วจะมี ดะม้ากับช้างจะอยู่ด้านนี้นะครับ อย่างม้าจะอยู่ด้านซ้ายมือของ องค์พยัญ ช้างนี่ จะอยู่ด้านขวามือของพยัญแล้วก็เสือ จะอยู่ ด้านล่างของพยัญ นะครับด้านซ้ายเนาะ วัวเนี่ยจะอยู่ด้านล่าง ขวาด้านขวานะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็น ผ้ายัน แบบผ้ายันใหญ่นะผืนใหญ่นะครับจะรวมเอาองค์ประกอบ ของตัว อ องค์ยัน หลายๆ แบบ ครับมารวมมารวมกัน นะครับ จะเห็นว่ามีม้า มีช้างนะฮะยืนแล้วก็เสือยืน แล้วก็ วัวเนี่ยคล่อมผู้หญิงอยู่นะครับ แล้วก็เต่ากับไก่และลูกไก่สองตัว แล้วก็ นกเขา นะครับนกเขาแมวนะครับแล้วผู้หญิงผู้ชาย นะครับ และนี่จะเป็น กลีบดอกจำปาเก้ากลีบนะครับสองสองข้าง มีอีกตรงนี้นะครับก็จะเป็นองค์ยันเก้ากลีบอีกทีหนึ่งนะครับ ผ้ายันผืนนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอขยายแป๊บหนึ่ง เห็นไหมครับผ้ายันผืนผ้ายันนี้ ใช้สำหรับ ดีด้านค้าขาย นะครับ ติดต่อค้าขาย นะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับผ้ายันชนิดนี้จะเป็นผ้ายัน ไม้เมตตามหานิยมค้าขาย นะครับเป็นหลัก นะครับ เจรจาติดต่อค้าขายนะครับ ท่านก็เขียนบนหัวเนี่ยผ้ายันนี้นะครับ ใช้ สำหรับ ติดต่อค้าขายดี นะครับ ติดต่อค้าขายทำการงานดีนะครับตรงนี้ท่านเขียนไว้อย่างนั้น ครับ จะเห็นว่าจุดที่ผมมาร์กไว้นะครับพญาเขาคำเนี่ยจากที่ผ้ายันรุ่นแบบอื่นๆเนี่ย มี มี เท้าของท่านโผล่มาตรงนี้นะครับแต่เป็น ผืนนี้ จะเป็นผืนองค์รวมนี้นะครับ จะไม่มีเท้าโผล่จะเป็นระบายการระบายสี ทับทั้งหมดนะครับ ล่าหางช้างตรงนี้นะครับหางช้างตรงนี้ นะครับ ก็จะติดแนบกับลำตัวนะครับแนบกับตรง เท้า ด้านซ้าย ด้านด้านซ้ายเท้าหลังด้านซ้ายนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ อวัยวะม้ากับ ของผู้หญิงนะครับ จะเห็นชัดเจนนะครับ ถ้าเป็นของปลอมนี่จะจะไม่จะไม่เห็นนะครับ <coughs> ต่อมานะครับ จะเห็นรูปม้า ตรงนี้นะครับสังเกต สี ของผ้าแต่ละผืนไว้ให้ดีนะครับ สังเกตนะฮะดูตรงนี้ก่อน ไก่เอาอาหารให้เต่าเนี่ยเห็นไหมฮะ จะไม่ได้เรียงเม็ดมาเป็นเส้นตรงนะครับ จะเป็นการการกระจายเม็ดออกมานะครับและมีลูกไก่อีกสองตัวผ้ายันพิมพ์ผืนนี้นะครับ แล้วก็ตัวนกเขาแมวคู่กันเนี่ยฮะจะอยู่ด้านล่าง สังเกตเห็นนะครับ ตัวนี้จะมี กิ่งไม้ที่ฉลับขึ้นมานะครับผ้ายันแบบที่หนึ่งแบบที่สองเนี่ยจะไม่มี จะจะไม่มีตัวนี้ จะไม่มี ไม้ท่อนไม้ที่นกฮูกยืนอยู่ตรงนี้นะครับที่ฉลับขึ้นมาจะไม่มีแต่ผืนนี้มีละนะครับ สังเกตดูนะครับ นี่ครับ วัวดูดนมเสือ วัว ค่อมค่อมผู้หญิงตรงนี้นะครับ ส่วน ดอกจำปาเก้ากีบนี้จะมีอักขระอยู่ด้านในเก้าอักขระด้วยกันนะครับเดี๋ยวลองขยายอีกทีหนึ่ง เห็นไหมครับ ก็เห็นไม่ค่อยชัดใช่ไหมฮะ นี่ครับเห็น เห็นอยู่ใช่ไหมฮะตรงนี้นะครับจะมีอักขระอยู่ทั้งหมดเก้าขีดนะครับ สังเกตดูนะฮะ สังเกตดูสีของม้าให้ดีนะฮะสีของขอบ ให้ดีนะครับถ้าเป็นของปลอมนี่สีมันจะไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับ สีของผ้า นะครับเหมือนกันใช่ไหมฮะ โอเคนะครับ ครับผมสวัสดีครับ